ข่าวแรกไปดูนะคะเกิดเหตุสถานการณ์ตึงเครียดที่บริเวณบ้านหนองหญ้าแก้วจังหวัดสระแก้วหลังจากที่ชาวกัมพูชากลุ่มหนึ่งนะคะมารื้อถอนรั้วลวดหนามแล้วก็แสดงพฤติกรรมยั่วยุทหารไทยโดยมีการอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ดังกล่าวว่าเป็นของกัมพูชาขณะที่ฝ่ายไทยยืนยันพื้นที่อยู่ในเขตอธิปไตยไทยพร้อมกับเสริมกำลังเพื่อควบคุมสถานการณ์ค่ะ เหตุการณ์ความตึงเครียดที่บ้านหนองหญ้าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเกิดขึ้นตลอดช่วงบ่ายของวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะหลังจากมีกลุ่มชาวบ้านกัมพูชาจำนวนหนึ่งรวมตัวเข้ามาที่แนวชายแดนพร้อมทั้งรื้อถอนรั้วลวดหนามที่กองกำลังไทยใช้กั้นเขตแดนออกและตะโกนด่าทอเจ้าหน้าที่ทหารไทยอย่างรุนแรงรายงานเบื้องต้นระบุว่าชาวกัมพูชาที่พูดภาษาไทยได้ได้มีการโต้เถียงกับทหารไทยและอ้างว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นของกัมพูชาจนทำให้บรรยากาศตึงเครียดเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องขณะที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยยังคงใช้ความอดทนในการเจรจาโดยที่ไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรงและก็ยังคงเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ต่อมาเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกากองกำลังบูรพาและหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศได้เสริมกำลังเข้าพื้นที่เพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์บานปลายพร้อมรายงานความคืบหน้าไปยังกองทัพบกและหน่วยงานด้านความมั่นคงเพื่อพิจารณามาตรการรับมือในระยะต่อไป โดยพื้นที่บ้านหนองยาแก้วถือเป็นพื้นที่ทำกินสำคัญประชาชนในพื้นที่ได้รับเอกสารสิทธิ์จากรัฐถูกต้องรายละ สิบสี่ ไร่และยังคงเสียภาษีที่ดินทำกินต่อเนื่องแม้จะถูกลุกล้ำมากว่า สามสิบ ปีชาวบ้านนะคะมีความคาดหวังค่ะที่จะได้ที่ดินคืนจากการจัดสรรของรัฐแล้วก็ล่าสุดกลุ่มชาวกัมพูชาได้ร่วมกันกดดันหรือลวดหนามในพื้นที่ดังกล่าวขณะที่กองกำลังบูรพาก็ยืนยันค่ะว่าพื้นที่นี้เนี่ยอยู่ในเขตอธิปไตยไทยและการกระทำดังกล่าวถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงโดยสาเหตุอาจจะมาจากความเข้าใจผิดเมื่อชาวกัมพูชาเห็นทหารไทยกำลังล้อมรั้วลวดหนามเพิ่มเติมจากแนวเดิมที่มีอยู่แล้ว ภายหลังเกิดเหตุกองกำลังบูรพาได้มีการเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ประสานไปยังหน่วยทหารกัมพูชาที่ควบคุมในพื้นที่ให้เข้าชี้แจงและห้ามปรามประชาชนของตนจนกระทั่งสถานการณ์คลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกติ โดยเรื่องนี้ค่ะทางด้านของพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกระบุว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในเขตอธิปไตยไทยอย่างชัดเจนสิ่งที่เกิดขึ้นถือเป็นการละเมิดต่อข้อตกลงหยุดยิงและแสดงออกถึงการยั่วยุฝ่ายไทยโดยใช้ประชาชนเป็นแนวหน้าซึ่งฝ่ายทหารกัมพูชาเพิกเฉยไม่ได้ห้ามปรามใดๆด้านกองทัพบกยืนยันว่าจะมีการรวบรวมหลักฐานเพื่อนำไปประท้วงผ่านกลไกสากลที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ทราบถึงพฤติกรรมที่ขัดต่อข้อตกลงของฝ่ายกัมพูชาพร้อมกับย้ำว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่ปัญหาที่ซับซ้อนนะคะและจะดำเนินการแก้ไขตามขั้นตอนอย่างรอบคอบค่ะ